CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย กับดรภัสสรสังสี และพลอยศรีสุโร สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการ Cinema Cafe ทาง เอฟ เอ็ม แปดสิบเก้าจุดห้า Innovation for Life นวัตกรรมเพื่อชีวิต
ควบคุมและผลิตรายการโดยมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีค่ะ
อ่าสวัสดี
สวัสดีป้าหมูสวัสดีคุณผู้ฟังค่ะ
อ่า ขึ้นสัปดาห์แรก
เดือนใหม่
เออ
นะเดือนนี้ได้ข่าวว่ามีห้า ห้าเสาร์
อ๋อเหรอ
ใช่นะ
ได้หยุด ได้หยุดกี่วันนะ ได้หยุด <laughs> ได้หยุด
<laughs> อะไรเนี่ยวันๆหาแต่วันหยุด
แม้ฉันก็เกษียณแล้วจริงๆ ฉันก็ไม่ don't care วันหยุดหรอก่นะ
เอ อใช
ฉันก็ไม่แคร์หรอกเธอควรจะแคร์
ตอน ใช่แล้วตอนนี้ดิฉันมีสอนวันจันทร์ซึ่งเป็นวันจันทร์ที่วันหยุดเยอะมาก
อ๋อเหรอ
ใช่เลยไม่รู้จะหาตารางชดเชยอย่างไรเลยเดี๋ยวต้องไป
อ่า อืม อืม
หาวิธีก่อนนะ
อืม
<laughs> หยุดกระจาย <laughs> นะอ่ะก็ไม่เป็นไรขึ้นเดือนใหม่แล้วนะก็มาพบกับเรานะสองคนสองคนเดิมนะ
อืม เกือบจะหลุดว่าสองคนพอ
นะ <laughs> เสียงเดิมๆนะถ้าได้ยินเสียงเราก็เป็นอันรู้กันว่าวันนี้เราจะมารีวิวภาพยนตร์นะคะให้คุณผู้ฟังได้
ไม่ใช่ เออ
รู้จักจะไปดูตามหรือจะไม่ดูตามแล้วก็ก็ไม่เป็นไรนะก็ถือตามอัธยาศัยแต่ว่าเอาเรามาแลกเปลี่ยนแล้วก็แชร์กันนะวันนี้สัปดาห์นี้เนี่ยดิฉันกลับมาที่
ตามอัธยาศัย
Netflix นะแล้วก็เป็นสัปดาห์ที่จริงๆเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเนาะดิฉันก็รีวิวภาพยนตร์ที่เป็นชิงรางวัลออสการ์
อืม Musical
มาปี ไม่อาทิตย์ที่แล้วไม่ใช่ musical แต่
อ๋อเออเออใช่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 ขออภัย
อ่าอ่าแต่สัปดาห์นี้เป็น musical แล้วก็เข้าชิงรางวัลออสการ์นะเขาบอกว่าเป็นภาพยนตร์ภาษาต่างประเทศที่เข้าชิงรางวัลออสการ์มากที่สุดถึงสิบสามรางวัล
เออ สมมงโย
แล้วในสิบสามรางวัลนั้นเนี่ยชนะไปสองรางวัล
อ่า
ก็คือรางวัลนักแสดงนำหญิงนี่นี่ยังไม่บอกชื่อเรื่องเลยนะนักแสดงนำหญิงนะไอ้ไม่ใช่นักแสดงนำขอประทานโทษนักแสดงสมทบ
เออ
หญิงยอดเยี่ยมแล้วก็ได้แล้วก็เพลงยอดเยี่ยม Best Original Song ได้ไปสองรางวัลแต่ว่าเข้าชิงเนี่ยหางยาวเหยียดเลยสิบสามรางวัล
อืม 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 อืม
นะภาพยนตร์เรื่องนั้นก็คือ Emilia Perez
อื
นะคุณผู้ฟังไปกดดูได้เลยในเอ่อ
ม
Netflix นะซึ่งป้าก็ดูแล้วด้วย
Netflix ชอบ
นะป้าชอบ
ชอบมาก
แต่รู้ไหมว่าเขามีกระแสแบบ
ต่อต้านเหรอ
นิดหน่อยจากชาวเม็กซิกันว่าเออแบบเหมือนกับ
ทำไมอ่ะ อ๋อมันทำให้ดูเป็นเมืองอาชญากรรมเกินไปอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรแบบนั้นบวกกับผู้กำกับไม่ทำการบ้านว่าบางบทเนี่ยเนื่องจากมันเป็นเป็นภาษาสเปน
อืม เออเออเออ
บางประโยคหรือบางคำพูดมันไม่ใช่ภาษาสเปนที่เขาใช้กันจริงๆอะไรประมาณเนี้ย
อ๋อ
อ่าแล้วก็เป็นเรื่องราวของแบบเนื้อเพลงที่แต่งมันจะมีบางเพลงที่แบบเหมือนเหยียด
เหยียดคนเม็กซิกันเหรอเอ้าเหรอ
เหยียด อะไรแบบแบบนั้นอ่า
เออเราเราก็ไม่เซนส์นะ
เห็นไหมเออแล้วเพราะไปเป็นภาษาต่างประเทศจริงๆไง
ก็แหมฉันเปิด ไม่ฉันเปิดภาคไทยด้วย
อ๋อ <laughs> โหหนักเลย
<laughs> ฉันหนักกว่า
นะ เพราะว่าภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาษาสเปนนะ
เออ
เม็กซิกันสเปนน่ะคือพูดด้วยภาษาเม็กซิกันสเปนบวกภาษาอังกฤษถูกไหมแต่คนกำกับอ่ะคือ
เออ เออ
เขาถึงได้เป็นภาพยนตร์ต่างประเทศเพราะว่าคนกำกับ คือฝรั่งเศส
อืม
หมายถึงว่าส่งส่งเข้าชิงในนามของประเทศฝรั่งเศสไง
อ้าวเหรอ
เออ
อ๋อยะ
นะเห็นไหมแบบ
งง
แต่ว่ามันก็มีความเราก็ไม่ว่าหรอกว่ามันก็ไม่จำเป็นหรอกว่าผู้กำกับไทยต้องกำกับหนังไทยอะไรเงี้ย
โอ้ เยอะแยะไป
เออเพียงแต่ว่าอ่ะคือเราก็รู้ background สักนิดนึง
เออเออ
นะแล้วก็ หลายคนก็นึกว่าเป็นเรื่องจริงนะว่าคุณ Emilia Perez เนี่ยมีตัวตนอยู่จริง
อ๋อ
ไม่มีหมายถึงว่าเขาเป็นเขาเป็นตัวละคร
อ๋อ อ๋ออ๋อ
แต่ว่านักแสดงที่มามาแสดงนะเป็นนักแสดงข้ามเพศอะจริง
เออ
อ่าเพราะว่าในเรื่องเนี่ย
เออ
นะเป็นอ่าเป็นเรื่องราวของอ่าเอางี้ก่อนทนายก่อนทนายที่ชื่อว่าน้องคุณริต้าเนี่ยซึ่งในบทเนี่ยนักแสดงที่มารับบทคุณทนายก็คือคุณโซอี้ซาวดาน่าซึ่งได้รับรางวัลไปเนี่ยเป็น
อืม อืม
Best Supporting Actress เนี่ยสมทบหญิงยอดเยี่ยมเนี่ยก็คือเหมือนกับเป็นทนายที่อยู่ที่เม็กซิกัน
อื ม อืม
เม็กซิกอะไรนะที่ปะ
เม็กซิโก
เม็กซิโกซิตี้
เออ
นะแล้วก็รู้สึกแบบไม่ค่อยพอใจกับชีวิตอะไรเงี้ยเนาะทำงานอยู่ในบริษัทกฎหมายแล้วก็อยู่ๆก็ได้รับข้อเสนอจาก มาเฟีย นะเขาเรียกหัวหน้าแก๊งค้ายาด้วยนะ
เออ
คือแบบ
วิธีการเจรจานี่ก็น่ากลัวแล้วตั้งแต่
เออเป็นอีฉันอีฉันก็ไม่กล้ารับเนาะ
ช็อกไปแล้วฉันช็อกไปแล้ว
แต่ถ้าไม่รับก็ไม่รู้จะอยู่รอดหรือเปล่า
ก็ เออตายลูกเดียว
นะ แต่ข้อเสนอที่ทำให้ ทนายริต้าต้องอึ้งก็คือว่า
อืม
เอ่อหัวหน้าแก๊งค้ายาเนี่ยคุณมานิตัสเนี่ยนะซึ่งใน
อืม
นักแสดงที่มารับบทเป็นหัวหน้าแก๊งก็คือคุณคาร่าโซเฟียกัสกัสกอนเนี่ยื
อ ม
มาบอกว่าเออเนี่ยอยากจะให้ช่วย ทำแผนหน่อยว่าฉันอะอยากจะแบบถูก เขาเรียกอะไรถูกทำให้เสียชีวิตเนี่ย ถูกทำให้ตาย
อ๋ออ่า
อ่าบวกกับช่วยพาฉันไปเปลี่ยนเพศแปลงเพศด้วย
โอ้โหนี่อันนี้มันสุด
คืองง คืองงตรงว่าเดี๋ยวดิฉันเป็นทนายความดิฉันไม่ใช่นายหน้าเขาเรียกอะไรนะดิฉันไม่ใช่นายหน้าพาคนไป
เออ อืม ในนะเออเออไปไปทำศัลยกรรมไปเออเออ
ไปแปลงเพศไปทำศัลยกรรมเออประมาณนี้นะดิฉันก็
เออ
ทนายความก็ต้องรับทำอะไรแบบนี้ด้วยเหรออะไรเงี้ยเนาะ
เออเออเออ
อ่ะปรากฏว่าอ่ะก็ ก็คงอยากช่วยเหลือเนาะเพราะจริงๆก็มีความรู้สึกว่าในเรื่องอ่ะหัวหน้าแก๊งคนนี้นะคุณมานิตัสก็ดูมีความสงสารน่าน่าสงสารคืออยากมีเป็นผู้หญิง
อา อา ใช
แล้วก็บ่อกทนายความด้วยว่าฉันได้เทคฮอร์โมนมาแล้วนะสองแบบสองปี
สอง ขนาด take มาแล้วนะ จะ โอ้โฮร่างแรกน่ากลัวมาก
<laughs> คือประ คือประมาณว่าก็มีความตั้งใจอยากจะเป็น
อืม อืมอยากเป็นผู้หญิง
เป็น ข้ามเพศไม่ใช่ว่าอยู่ๆลุกขึ้นมาแล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วบอกอ้าวพรุ่งนี้ฉันจะไปแปลงเพศมันไม่ใช่มันต้องมีกระบวนการ
อืม อืม ไม่วางแผนมาตั้งนานแล้ว
อ่าเพียงแต่อาจจะยังหาคนพาไปไม่ได้เนื่องจากว่าตัวเองนะเป็นหัวหน้าแก๊งอยู่ๆจะหายไปหรืออะไรเงี้ย
เออ เออ
ก็อาจจะงงๆ
แถมมีครอบครัวแล้วด้วย
แถมมีครอบครัวแล้วครอบครัวเนี่ยโอ้โหนะคุณผู้ฟังก็คือภรรยาเนี่ยก็คือคุณเซเลน่าโกเมสซึ่งก็เป็นโอ้โหนักนักแสดงนะเอ่อเซเลบริตี้ในวงการบันเทิงแบบหมายถึงว่าตัวตัว
อื้อฮือ อืม อา
ดาราที่มารับบทอะเนาะ
อา
นะคุณเซเลน่าโกเมสด้วยนะเพราะฉะนั้นก็ มีครอบครัวมีลูกเนาะแล้วจะทำยังไงล่ะ
อืม
อยู่ๆจะลุกขึ้นมาบอกภรรยาตัวเองบอกว่าอ่ะผมไปก่อนนะ
เออ ๆ <chuckles> เนาะ
<laughs> บอก
เออ
แต่ในความเป็นจริงก็อาจจะทำได้นะในยุคใหม่เนาะ
ยุคใหม่ก็มีแล้วไงเมืองไทยด้วย
เออแต่อันนี้ก็ เม็กซิกอ่าใช่ไหมล่ะนะแล้วในเรื่องนี้ชอบมากเลยก็คือว่าคุณลิต้าทนายความเนี่ยไป
มีๆ ๆ ๆ ๆอา
search หา หาแหล่งจะแปลงเพศนะแล้วแน่นอนหนึ่งในนั้นต้องมีประเทศไทย
เขาเรียกมหาอำนาจ
อ่าซอฟต์พาวเวอร์
เออ เออ จริงนะ
เนี่ยเราดังข้ามไปจนถึงเม็กซิโกซิตี้
ใช
คุณผู้ฟังคิดดูเราไม่ได้
่ คือนี่หนังนี่ออกทั่วโลกนะเออ
เราไม่ได้ดังแค่เกาหลีเราไม่ได้ดังแค่เกาหลีใต้นะที่น้อง
เออ ๆใช่
น้อง Squid Game เขาอยากจะมาแปลงเพศที่เรานะ
นี่เรื่องที่ สอง ที่เราเห็นเลยนะว่าระบุเลยแบบ
อ่าจริงๆ จะมา
กรุงเทพ
แล้วในเรื่องเนี่ยในหนังเนี่ยก็บินมาถึง
อืม กรุงเทพด้วย
ในเรื่องอะบินมาถึงกรุงเทพแต่ดิฉันว่ามันมาเขามาไม่ถึงหรอก
ไม่ๆ ไม่ได้ ถ่ายในสตูดิโอ
เออ
ก็มีฉากหมอเหมออะไรอะเออ
ใช่ เออแต่ว่ามาถึงปุ๊บฮะแต่เขาก็ cast นักแสดงหน้าคล้ายๆคนไทยอยู่นะ
เออเออ
ไม่ได้ดูดูไม่ออกว่าอาจจะเป็นจีนหรืออะไรเงี้ยนะก็มีการบทสนทนาว่ามาติดต่ออะไรอย่างเงี้ย
อา เออ เออ
แต่รู้สึกในท้ายที่สุดแล้วก็ไม่ได้มาที่กรุงเทพไปผ่าตัด ไปทำที่อื่นนะ
เออ
ก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องเป็นกระบวนการในการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะปลอมตัว
อืม
ใช่ไหมว่าเสียชีวิตแล้วก็ต้องย้ายครอบครัวไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์อะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณภรรยากับกับคุณลูกนะก็ย้ายกันไปอยู่เนาะแล้ววันดีคืนดีเนี่ยคุณเอ่อมานิตัสซึ่งอยู่ในชื่อใหม่ว่า
อืม
Emilia Perez
อ
นะก็
ืม
อยู่คิดถึงลูกเหรอ ก็เลย
จริง ๆ ข เขายังไงเขาก็รักลูกเขาอะ
เออ
ใช่ไหมล่ะ
ใช่
แล้วเขาก็ห่วงภรรยาด้วยอะนะเออ
อ่า แล้วก็เรียกกลับมา
เออ
อ่าโดยที่มาอยู่กับคุณป้าก็คือตัวเองอ่ะแต่เป็นผู้หญิง
อา เออ
อ่าดิฉันก็งงภรรยาจะไม่รู้เลยดมกลิ่นไม่ได้เหรอ
อา มาเฟียนะ มันจะต้องมีอะไรลึกลับ
เออ
ๆอยู่
ในขณะที่ลูกอ่ะในฉากก็จะมีลูกก็จะบอกคุณป้ากลิ่นเหมือนพ่อเลยนะอะไรประมาณนี้อย่างเงี้ยก็เลยแบบเอออ่ะไม่เป็นไรเอาเป็นว่าคุณผู้ฟังก็ไป
อ๋อ เออ
ชมเอาว่าว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรจะจะจบจะจบแบบไหน
อืม เออ แต่ฉันชอบวิธีการเล่าเรื่องเพราะมันเป็น
นะ
musical ใช่ไหมมันจะมีจังหวะร้องเพลงจังหวะอะไรอย่างเงี้ยหรือเล่าเรื่องด้วยเพลง
อ่าแต่ดิฉันดู ดิฉันฟังแล้วมันขัดขัดยังไงไม่รู้
เหรอ
เออโดยส่วนตัวบอกเออไม่ต้องมีร้องเพลงก็ได้
อ๋อไม่ไม่เอ้ยฉันชอบไงและฉันเนี่ยก็ฉันชอบไงฉันชอบหนังแขกอ่ะ
อ่านั่นไงเห็นไหม เถียง เถียงกันอยู่
เออฉันชอบหนังแขกไงฉันยิ่งยิ่งแหมมันเต้นน้อยไปหน่อย
อ่า อ่าแต่เต้นน้อยไปนิดนะมันจะอยากได้มากกว่านี้อ้าวงั้นจะไปดูหนังแขกนะ
<laughs> สู้หนังแขกไม่ได้เออ
<coughs> ก็บอกว่าอันนี้ก็เป็นเป็น musical crime drama นะเป็นทั้งเพลงนะมีทั้งแบบ
อืม อืม
ฆาฆาตกรรมเนาะฉากชวนโหดอะไรเงี้ยแล้วก็ดราม่าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม โหดนี่โหดจริงนะ
อ่าแล้วก็เออก็ดูได้นะป้าอาจจะชอบเหมือนอย่างที่บอกนะแล้วก็
ฉันชอบฉันชอบคือดูแล้วนึกถึงเรื่องนั่นเอวิต้าที่มาดอนน่า
เอเวต้าเปรอง
อ่าที่มาดอนน่าเล่นก็คือตามขนบของภาพยนตร์ musical แหละก็คือใช้เพลงในการดำเนินเรื่องอ่า
อืม อ่าแต่ว่าน้องคุณพี่คุณคาร่าที่มารับบทแมนิตัสเนี่ยก็คือเป็นเป็นนักแสดงข้ามเพศ
อืม
จริงๆจริงๆ
จริงๆ อืม
นะซึ่งดิฉันก็มองว่าเออก็ดีนะเหมือนมีเวทีพื้นที่ให้ ให้
เดี๋ยวนี้หนังหลายเรื่องนะที่ที่
ให้เขาได้ ให้เขาได้ได้มาเล่น
ที่ใช้เออเออชัดดิ
ไม่เราไม่ได้เล่นเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะก็คือเล่นเป็นคนข้ามเพศอ่ะ
อ่า
อ่ะ
อ่าอ่าอ่าใช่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 เอาให้ชัดไปเลยเออ
ถูกปะก็คือมีบทเอ่อมีบทแบบนี้ไปเลยจริงๆนะรู้สึกว่าจะเหมือนได้เข้าชิงรางวัลแล้วก็แบบเป็นนักแสดง
เออ
ข้ามเพศคนแรกๆอ่ะที่ที่เข้าชิงรางวัลรางวัลใหญ่อย่างออสการ์หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อ๋อ เออถ้าเขาชิงรางวัลเขาจะแบบว่ามันจะแบบว่า
ร่วม
actor actress อย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาจะ
อืม เออ
จะอยู่ในหมวดไหนอ่ะ
เป็น ก็ต้องเป็นผู้หญิงไหม
ไม่รู้
เพราะว่า
เออ
เออเนาะ
เออ
อ่ะนี่นี่ถ้าเป็นเมืองคานนี่เขาเป็น Best Act หมายถึงว่าเข้าชิงในหมวด Best Actress
เออเออ
เพราะฉะนั้นก็คือเป็นผู้หญิง
เออ
เออแต่
เออ ฮะ
<laughs> อ่ะงง
งงวะ
หรืออีกหน่อยก็ต้องไม่ไม่มีชายหญิงแล้ว
คืออารมณ์เหมือนตอนแข่งโอลิมปิกอ่ะ
เอออ๋อ
ใช่ไหมล่ะนักมวยคนนั้นนะเอออะไรอย่างนั้นน่ะเออ
นักมวยเออ อันนี้งงแล้วไม่อันนี้ไม่อืม
ใช่ไหม เนอะต่อไปเนาะเออ
อาจจะต้องมีการมีการ
อาจจะอาจจะมีหมวดใหม่เกิดขึ้นจริงๆก็ได้
อืม
เหมือนยุคหนังจากเปลี่ยนเอ่อจากขาวดำเป็นสีอย่างเงี้ยก็ยังมีแบบนี่ขาวดำเป็นสีช่วงที่กำลังกำลังเปลี่ยนอ่ะเออแล้วก็ค่อยมาไม่มีการแยกละอย่างเงี้ย
อืม ดิฉันว่าดูก็สนุกดีนะแนะนำให้คุณผู้ฟังได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้เออ
หืม อ๋อ อ่าอ่าอ่า
ก็ไม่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 แย่ นะแล้วก็
โอ้ยฉันชอบ
อ่าป้าชอบ
ฉันชอบ
อ่าลองดูแล้วกัน
ตอนแรกเนี่ยนะถ้าพลอยไม่รีวิวอากาศจะรีวิวเลยนะใช่ฉัน
อ๋อ ชิงมาก่อนดิฉันชิงมาก่อน อ่ะฝากไว้ละกัน Emilia Perez นะเดี๋ยวเราพักสักครู่แล้วเดี๋ยวเรากลับไปดูหนังของป้าค่ะ
ของฉันน่ะม่วน
<laughs>
CinemaCafe บาย หนังหมู หนูพลอย สนับสนุนรายการโดย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี และคณะเทคโนโลยีสื่อสารมวลชน ผลิตบุคลากรให้เป็นนักปฏิบัติเก่ง ดี มีคุณธรรม รับผิดชอบต่อสังคม สร้างสรรค์งานวิจัย สิ่งประดิษฐ์ และนวัตกรรมด้านสื่อสารมวลชน
CinemaCafe
มาค่ะป้า
ของดิฉันน่ะม่วนค่ะ
ม่วนนี่คือ
ม่วนม่วนแก๊งม่วนป่วนอเมริกาหนึ่งพันเก้าร้อยค่ะ
เออ เออ ม่วนจริง
เคยดูหนังจีนไอชุดพวก Detective Chinatown อ่ะ
ไม่เคยอ่ะ
เออ มันจะมีเปิดศักราชเรื่องแรกเลยนะ เขาเป็นเหมือนเป็นอะไรล่ะ เป็นชุดเป็นจักรวาลมันก็แล้วกัน จักรวาลแก๊งม่วนก็คือ Detective Chinatown แก๊งม่วนป่วนเยาวราช อันนี้คือเรื่องแรกเลยนะ แล้วเขาประสบความสำเร็จปี
หนังจีนเหรอไอ้หมายถึง
หนังจีนหนังจีน
ที่มาอ๋อมาป่วนเยาวราช
แต่ว่าถ่ายทำใช่มาป่วนเยาวราชแบบเหมือนเหมือนก็จะมีคดีกันอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ก็ใช่ อ่าอ่า
อันนั้นน่ะสองห้าห้าแปดแล้วพอมาหกหนึ่งแก๊งม่วนป่วนนิวยอร์ก
ค่ะ
ก็คือ Detective China
เออ เออ
นิวยอร์ก
อืม
อ่า แล้วพอมาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่แก๊งม่วนป่วนโตเกียว Detective China โตเกียว ก็คือเหมือนเป็นเป็นชุดของเขา
เออ
อ่า ทีนี้มา แก๊งม่วนป่วนอเมริกา แต่ว่า หนึ่งพันเก้าร้อย ทีนี้ เฮ้ย มันย้อนยุคไป จริงๆ ไอ้ concept ของของของหนังกลุ่มนี้ก็คือว่า ประเทศไหนที่มันมีย่านไชน่าทาวน์
ไชน่าทาวน์จะไปหมด
เออ ฉันจะไปป่วนให้มันราบคาบทั้งหมดเลย
เออ
เออ สนุกดี ทีนี้ แต่อันเนี้ยมันเป็นไชน่าทาวน์ที่ ร้อยกว่าปีมาแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อย ที่อเมริกาที่ซานฟรานซิสโกด้วย
อืม
มัน หนึ่งมันก็เป็นหนังย้อนยุคสองมันก็เป็นหนังตลกผู้กำกับคนเดิมเลย
อืม
แล้วก็นักแสดงที่แบบมันเหมือนมันเป็น buddy กันที่แบบว่าอีคู่เนี้ยมันจะต้องแบบว่า ไปเป็นสืบคดีนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็ตลกตลกเปิดฉากมาเรื่องเนี้ยก็คือมีคดีเกิดขึ้นก็คือเป็นผู้หญิงผิวขาวชื่ออลิส
อืม
เสียชีวิตนอนตายแล้วก็โดนควักไส้ออกไปด้วย
เฮ้ย
แต่ว่าตายอ่ะที่ย่านไชน่าทาวน์
อืม
และ ข้างๆศพอ่ะก็มีอินเดียนแดงอีกคนหนึ่งเป็นเป็นเป็นเหมือนเป็นหัวหน้าเผ่าอ่ะ
อ่ะ
ก็ตายด้วยเหมือนกันโดนเชือดคออ๋อทีนี้เอาละสิ เนื่องไออินเดียนแดงอ่ะดูไม่ค่อยจะมีใครสนใจยกเว้นว่าลูกชายก็คือเป็นลูกเลี้ยงชื่ออากุยก็เอ๊ะเราก็สงสัยอินเดียนแดงไอ้อากุยนี่มันเป็นคนจีนนี่หว่าแล้วมันมาอยู่ในเผ่าอินเดียนแดงได้ยังไงเออมันไปเป็นเป็นลูกกับไอ้หัวหน้าเผ่าได้ยังไง
อืม อินเผ่าอินเดียนแดงได้ไง ลูกสมุนเป็นลูกเลยเหรออยู่ใน family เลย
ไม่เป็นลูกบุญธรรม ถูกเป็นลูกบุญธรรมคือรักกันเลยอ่ะเออ
อ่า อ่า
เพราะว่าอากุยเนี่ยมันก็เป็นเด็กจีนที่ทำงานในเหมืองอะ
อืม
และเหมืองถล่ม
อืม
ยุคนั้นน่ะคนจีนก็จะอพยพไปไปทั่วประเทศอ่ะเอ้ยไม่ใช่ทั่วประเทศทั่วโลกทั่วโลกมาไทยมาอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะ ทั่วโลก ไปอยู่อยู่ตรงไหนได้ก็ก็อยู่
แล้วก็หนักเอาเบาสู้ไงเพราะนั้นก็จะทำงานพวกงานเสี่ยงเสี่ยงงานกรรมกรงานอะไรเงี้ยขุดเหมืองทำเหมืองอะไรเงี้ยทำทางรถไฟ
อืม
ไออากุยเนี่ยก็เป็นเป็นเด็กในเหมืองอ่ะแล้วเหมืองถล่มรอดมาได้
อืม
หัวหน้าเผ่าอินเดียแดงก็เลยไปเลี้ยงไอ้นี่ก็เลยเติบโตแบบแบบอินเดียแดงอ่ะเพราะนั้นมันก็จะมีแบบว่าทักษะการยิงธนูการต่อสู้การ
อืม อืม เหมือนอินเดียนแดง
โป๊ะ
แต่หน้าเป็น
เก่งหน้ามจีนพูดภาษาจีนได้ด้วยร้องเพลงจีนได้ด้วยสนุกนะไออากุยทีนี้ไอคนที่สองก็คือฉินฟู่
อ่ะ
ฉินฟู่เนี่ยไอ้นี่เขาก็แบบไม่
ป้ายาขำไปก่อนเนี่ยคือเออไม่ได้หยุด <laughs> ชอบ
โอเคโอเค ขอโทษขอโทษ คือนึกหน้ามันแล้วมันขำไงชิน
เออ ชอบความขำไปก่อนแล้วก็อ่า
ไอชินฟู่เนี่ยเปิดฉากมามันก็ในรถไฟแล้วมันก็มาสืบคดีว่ามีคนตายเกิดขึ้น
เออ อ่า อ่า
และในเรื่องมันเป็นลูกน้องเชอร์ล็อกโฮมมันเป็นลูกศิษย์เชอร์ล็อกโฮมแต่ว่ามันก็แบบว่าเออสืบสวนสอบสวนด้วยความมั่วๆตัวๆอะไรของมันก็ไม่
อยากเป็นเชอร์ล็อกแบบมีเชอร์ล็อกโฮมเป็นไอดอล
มีตัวมีตัวเชอร์ล็อกโฮมด้วยมันเป็นลูกศิษย์เชอร์ล็อกโฮมเลยคือมันมั่วกันเรื่องเนี้ยอ่า
อ๋อ
อ่าอ่าอ่าแต่จริงๆอ่ะอีเนี้ยมันมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเออเป็นหมอจีนอ่ะพ่อเขาแบบครอบครัวมาจากตระกูลแบบหมอจีนแบบ
เออ ทำผสมยาอย่างนี้
หมอแม่แบบเออ
อ่า
นั่นแหละมันก็เอาไอ้ความรู้นู่นนี่นั่นปฏิปต่อมั่วๆตัวๆกันไปนั่นแหละบวกกับได้ความรู้จากเชอร์ล็อกโฮมอ่ะไอ้สองคนก็เลยได้มาทำคดีและได้มาทำคดีเพราะอะไรทีนี้มาแล้วเจ้าพ่อคุณโจเหวินฟ้าของดิฉันเอ้ยสุดหล่อ
อ๋อ ที่ดูนี่ไม่ใช่อะไรหรอก
โจเหวินฟ้า
เออ
<laughs> ไอ้รุ่นใหม่ๆไม่รู้จักหรอกรู้จักแต่โจเหวินฟ้าเออเออโจเหวินฟ้าเนี่ยเขาก็เป็นเจ้าพ่อก็คือเป็นเจ้าพ่อที่คุมอ่าไชน่าทาวน์ที่ซานฟรานซิสโกชื่อไปสเวนหลินโอ้ย
เออ อ่า เออ
ชื่อออกเสียงยากขอเรียกโจเหวินฟ้าก็แล้วกันอ่ะโจเหวินฟ้าเนี่ยเขาก็จ้างอีกสองคนเนี่ยมาสืบคดี
อ่า
เพราะว่าลูกชายของเขาอะเป็นผู้ต้องสงสัยว่าไปฆาตกรรมผู้หญิงสาวไปไปฆ่าอลิสเนี่ยแหละเพราะนั้นมันก็เลยแบบเฮ้ยไม่ได้แล้ว
อืม อืม
แล้วลูกชายก็แบบพ่อพ่อไปจ้างไอ้สองคนนี้มาทำไมดูมันไม่น่าเชื่อถือโจเหวินฟ้าก็บอกว่าก็ไม่รู้จะจ้างใครแล้วใครเขาก็ไม่กล้าทำคดีนี้เพราะว่า
อ่า
อลิสเนี่ยพ่อเนี่ยเป็นสมาชิกสภารัฐสภาอะไรเงี้ยเป็นนักการเมืองใหญ่อะจอห์นคูแซกเล่นนะจ๊ะ
อืม เออ
เออไม่เบานะจ๊ะอ่าซึ่งไอ้คนไอ้ไอ้ไอ้คนเนี้ยมันเหยียดผิวอยู่แล้วและมันพยายามจะร่างกฎหมายเกี่ยวกับเรื่องกีดกันคนจีนอยู่แล้วด้วย
อืม อ่า อืม
และอยากจะกวาดอีไชน่าทาวน์ด้วยเพราะว่ามันไชน่าทาวน์นี้มันเป็นแบบมีโรงฝิ่นอย่างเงี้ย
อ่า ฮะยังไงลองฟินเนาะ
ยุคเก่าไง
อ๋อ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 เก้าอ่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยร้อยกว่าปีมาแล้วมันก็มีสูฟินมีค้ามันก็มีอะไรที่มันอบายมุขด้วยเหมือนกันนั่นแหละ
ที่เป็นจีนสีดำ
เอออันอันนี้ดำเออแต่
จีนเทา จีนเทา
จีนเทาจีนเทาเป็นจีนเทาเป็นจีนเทาเป็นหัวหน้าหัวหน้าแก๊งจีนเทา
เออ เออ
อ่ะ ลำดับต่อไปมันก็เป็นเรื่องของการสืบคดีแต่ว่ามันมีตัวละครอีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่า
อ่ะ
ไอ้ลูกชายของโจเหวินฟ้าเนี่ย นะชื่อเจิ้นซือเหลียงเนี่ยลูกชายของเจ้าพ่อเนี่ยเขาก็ซีกับซุนเหวิน
อืม
ซุนเหวินเนี่ยหนีมาจากจีนแผ่นดินใหญ่และเป็นนักปฏิวัติ
อ่า
ซุนซุนยัตเซนนึกออกมา
อ่ะ
คือไทม์ไลน์มันประมาณนี้จริงๆนะแล้วก็เขาอะซุนเหวินเนี่ยจะมาต้องการปืนน่ะเพื่อจะเอาปืนน่ะกลับไปปฏิวัติยุคนั้นก็คือเป็นยุคที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงเป็นคอมมิวนิสต์แล้วเป็นยุคของซูสีไทเฮา
อ่ะ เออ อ่า อืม อืม
นะ ไอ้ซุนเหวินแกจะมาเป็นนักปฏิวัติใช่ไหมแกจะอะไรแกจะกลับมาซูสีไทเฮาก็เลยสั่งลูกสมุนเฟยหยางกู่เป็นไงล่ะเรื่องนะ
เรื่องอลังการมาก
เฟยหยาง เอ้ยมันเล่นใหญ่ไฟกระพริบเลยอะไอ้เฟยหยางกู่ก็เลยจะต้องมาตามไอ้นักปฏิวัติเนี้ยเออมาตามจับนั่นแหละดังนั้นมันก็เลยพันพลวันพลเกกันโดยเออมีไอ้เฉินฟู่เหวยอากุยเนี่ยคอยสืบคดี
เออ เออ พลเก อืม
แล้วก็ไอ้คนอื่นมันก็ป่วนกันไปป่วนกันมาอะไรอย่างเงี้ยมันก็ให้ความแบบว่าบันเทิงมากยิ่งขึ้น แต่ ในเรื่องเนี้ย มันดูถ้าถ้าเราเล่ามันก็เป็นเรื่องของการสืบคดีที่มันตลกโปกฮา
อืม
บ้าๆบอๆ
อืม
เนาะดูแบบว่าเรื่องไม่เป็นเรื่องแบบ
ดูไม่น่าแบบมีสาระอย่างงี้ไหมแบบเออ
ดูไม่น่ามีสาระแต่จริงๆประเด็นเนี่ยนะ
อืม
ฉันน่ะยังคิดว่า เออท่านสีจิ้นผิงเนี่ยให้ทุนหนังเรื่องนี้หรือเปล่า <laughs> ฉันสงสัยมากเลยเธอ
หรือเปล่า เพราะประกันด้าหน่อยๆเหรอหมายถึง
และ หนักหน่วงเลยหนักหน่วงมันชูอุดมการณ์ชาตินิยม
เออ ไม่หน่อย ลอง ลองดูซิในโปรดิวเซอร์รายนามอาจจะมีชื่อแก
<laughs> เป็นเป็นเป็นคนให้ทุนหรือเปล่าทุนจากรัฐบาลจีนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเพราะว่าอัดอเมริกาแบบว่าตลอดเวลาเลย
เออ เออ น่วมเลยฮะ
น่วมเลยจ้ะน่วมเลยเพราะว่า คือมันจะมี สุนทรพจน์ของโจเหวินฟ้า ตอนที่แบบไปไปว่าความในศาล คือแบบมันสุดท้ายแล้วมันไม่รู้ทำไมมันก็ต้องขึ้นศาลเพราะลูกชายถูกจับแล้ว
อืม
แล้วก็เขาก็จะพูดว่า สิ่งที่ ที่จะออกกฎหมายเพื่อกีดกันชาวจีนน่ะ ให้นึกย้อนกลับไปนะว่า
อืม
ภาพของเอ่อชาวจีนที่ทำเหมืองอะ ทำเหมืองอ่าทำเหมืองนะมันจะมีภาพถ่ายมันได้ภาพถ่ายนี้น่าจะมีภาพถ่ายจริงๆกับ
อืม ในประวัติศาสตร์ใช่ไหมอ่า
ในประวัติศาสตร์กับการทำทางรถไฟ
อืม
โดยเฉพาะความสำเร็จของทางรถไฟไม่มีรูปคนจีนเลย
อืม
นึกออกมากับอันทำเหมืองอะทั้งทั้งที่ คนจีนคือแกนหลักในการในการเป็นแรงงานสำคัญน่ะเออเป็นแรงงานสำคัญในการที่จะก่อ
ไปอืม พัฒนาอืม
ที่จะพัฒนาคือคือช่วงเนี้ยมันปีหนึ่งพันเก้าร้อยมันเป็นช่วงที่โลกอ่ะมันเข้าสู่
ประเทศอืม อุตสาหยุคอุตสาหกรรม
ใช่ปฏิวัติอุตสาหกรรมยุคแรกๆมี
อืม อุตสาอ่า อืม
มีอะไรนะพลังงานจากถ่านหินใช่ไหม
อ่า อืม
มีทางรถไฟ
อืม
มีรถยนต์มีเรือเดินสมุทรการสื่อสารรวมทั้งมีกล้องถ่ายภาพยนตร์ด้วย
อืมอืม อื ม
ฉากจบมันจะมีแบบ กระไดกลับไปเอาปืนกลับไปเพื่อจะไปเปลี่ยนแปลงประเทศอ่ะเออเพื่อจะเปลี่ยนประเทศจีนให้เข้าสู่ความทันสมัยอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็มีกล้องภาพยนตร์กล้องถ่ายด้วย cinematoscope ของลูเมียด้วยคือเขาเก็บละเอียดนะถ้าดูแบบว่าเฮ้ยเดี๋ยวฉันจะไปบันทึก
อืม หนังไม่กะโหลกกะลาไม่ได้ฮาไปแบบ
ไม่ ไม่
เออ
ขอบอกเลยตอนแรกก็คิดว่าดูแบบกะโหลกกะลาดูขำๆก่อนนอน
ดูแบบหนังรีดผ้าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่คือ โดยเฉพาะ speech ของโจเหวินฟ้าตอนท้ายนี่คือเรียกว่า
เจออ่า
สุดเลยอ่ะสุดรวมทั้งมันมีภาพเก่าๆที่มันมันมันสะท้อนออกมาด้วยนี่โอ้โหอุดมการณ์ชาตินิยมนี่แบบสุดต่อต้านการ
ก็
racist สุด
หนังก็คมคายฮะมีประเด็นที่คมคายอ่า
ๆมากมันมันประเด็นมันชัดไงมันดูเหมือนตลก
แต่จริงเออ
บ้าๆบอๆอ่ะเออมันไม่ใช่เลยอ่ะสนุกมากสนุก
อ่า ดูได้ใน Netflix
Netflix ฉันเชียร์เลยจ้า
ชื่อเรื่อง Detective
ไชน่าทาวน์หนึ่งพันเก้าร้อยเออแต่ว่าแล้ว
Chinatown อ่า ไม่รู้อันนี้เรื่องที่มาป่วนเยาวราชมีไหม
และ ย้อนกลับไปมันเขาเอาออกแล้วเสียดายจังเลยอ่ะ
อ๋อ อาจจะเอากลับเข้ามาใหม่ก็ได้นะถ้ากระแสมันดีไม่รู้สิ
เออเออคือคือเขาจะฉายช่วงตรุษจีนน่ะ
อ่า
ไอไอหนังเรื่องเนี้ยคือคือสังเกตสิว่าถ้าช่วงตรุษจีนมันจะมีหนังจีน production ใหญ่ๆน่ะ
แล้วก็พ่วงกับคนเดิม
คนเดิม
อ่า
นักแสดงก็คนเดิม
กวนเดิม
กวนเดิม
ก็แก๊งเดิมที่ไปป่วนเยาวราชเขา
ใช่มันจะเดี๋ยวมันก็ไปป่วนเยาวราชเดี๋ยวมันไปป่วนนิวยอร์กโตเกียวก็ว่ากันไปแต่ครั้งเนี้ย
เออเออ
ก่อนหน้านั้นมันมันยุคปัจจุบันแต่อันเนี้ยมันย้อนยุค
ย้อนยุค
มันย้อนยุค
อ่ะจะทำยุคปัจจุบันอย่างเดียวก็เดี๋ยวไม่สนุก
ที่แบบ เดี๋ยวมันจะเชยเดี๋ยวมันไม่มันไงเออแต่
เออ ท้าทายตัวเองไปอีก
แต่อันนี้นี่แบบว่ามันมันก้าวข้ามคือคือมันไม่ใช่ว่าแค่แบบว่าเหยียดคนจีนนะมันเหยียดพูดถึงอินเดียนแดงด้วยไง
เขียนบทยากนะ อืม
คือคนอินเดียนแดงก็ก็
ก็ถือว่าเป็น
ก็โดนกีดกันโดนปราบปรามโดนอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า
นั่นแหละแบบ คุ้มแบบเซอร์ไพรส์มากเลยสำหรับหนังเรื่องนี้เจ๋งจริงเจ๋งจริง
อ่ะ เออ อ่ะใครอยากลองเปลี่ยน
เออมัน
วันนี้วันนี้ก็เป็นภาษาต่างประเทศทั้งคู่อะนะพอหมายถึงว่า
เอออันนี้ไม่ได้พากย์ไทยเลยนะ
เออหมายถึงอันนั้นก็
เออ นี่ นิดนึงก็แล้วกันไอ้ speech ของโจเหวินฟ้าเนี่ยมันคล้ายๆหนังเรื่อง
อืม
The Great Dictator ของชาลีแชปปิน
อืม
ซึ่งตอนสุดท้ายเขาก็จะพูดประเด็น
ก็หนังชาตินิยมไง
เออไม่ The Great ไม่ด่าสิด่าฮิตเลอร์
อืม
The Great Dictator อ่ะแล้วก็ฉากสุดท้ายก็คือเป็นบทสรุปที่ว่าเราอย่ามีสงครามกันเลยเราจะมีสงคราม
อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะ อืมอืม อ่า
อันนี้เหมือนกันเป๊ะเลยคือแบบว่าเหมือนอยากจะพูดแล้วก็ยัดใส่ปากโจเหวินฟ้ายัดใส่ปากเออชาลีแชปปินอ่ะ
สรุป ให้พูดอ่ะ
ให้พูดเจ๋ง
ไป ไปดูนะหนังสัปดาห์นี้สองเรื่องสองรสนะดูทั้งคู่อ่ะหมดเวลานะคะลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีค่ะ
อืม อ่า สวัสดีค่ะ
CinemaCafe บายหนังหมูหนูพลอย